ซื้อ20โอ้ยได้พี่ได้เกือบกดเป็น100แล้วตะกี้ หิวเหล้านะคะอู้พี่อองตันมาแล้วนะคะหิวเหล้าหาทุนซื้อเหล้าพี่คลิกที่น้องปักได้เลยนะคะใครอยากกินเหล้า <laughs> หยอกหยอกใครอยากได้ทุนนะคะ พี่ลินสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เพิ่งเข้ามานะคะ เม้นคุยกันได้นะ น้องซื้อเบ็ด20นะคะทำไมมันอย่างนี้อ่ะพี่ เฮ้ย หิวเหล้านะคะ เฮ้ย ใจไม่ดีเลยนะคะ สวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีมาใหม่ต้องทำอะไรอย่างไรครับพี่อยากร่วมกิจกรรมรับทุนฟรีพี่คลิกที่น้องปักได้เลยนะคะน้องปักหมุดไว้อยู่เนาะพี่คลิกเข้าไปได้เลยนะ เยอะแยะเลยพี่เข้าไปเยี่ยมชมกันได้นะคะใครยังไม่กดเข้าไป600แล้ว <laughs> เฮ้ยเราจะขาดทุนบ่ได้เด้อไม่ได้เด้อไม่ได้เด้อ ขาดทุนอะไร ขาดทุนอะไร ขาดทุนอะไร1,800แล้ว ไอ้ เฮ้ยเจอทุกวันเลยนะคะใช่แล้วค่ะพี่ทอมมี่ ใช่แล้วค่ะ